ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปล่องเรือนะครับ เป็นล่องเรือเที่ยวรอบเกาะเกร็ดนะครับ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเรานี่เองนะฮะสำหรับค่าเรือนะครับ ผู้ใหญ่ เก้าสิบ บาท เด็ก ห้าสิบ บาทนะ วันนี้เราก็มากันสามคนเลย ตอนนี้กำลังเดินอยู่ ตอนนี้มาถึงจุดแรกที่เขาจอดให้เรามาเที่ยวนะครับ ก็คือวัดแสงสิริธรรมนะครับ ก็นั่งเรือมาประมาณ สิบ นาทีได้เนาะ สิบถึงสิบห้า นาทีก็มาถึงที่นี่ ก็สามารถเข้ามาไหว้พระที่โบสถ์หรือว่าใครจะแวะเข้าห้องน้ำก็ได้ ถ้ากลางวันน่าจะมีร้านอาหาร ตอนนี้เริ่มจะปิดหมดแล้ว เพราะเรามาเรือรอบสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศกัน โอเค มุมนี้ใช้ได้ ข้างในโบสถ์นะครับ ก็จะมีหลวงพ่อดำนะครับ ที่เป็นพระประธานประจำโบสถ์ที่วัดแห่งนี้นะ ก็ดูขลังมากเป็นพระพุทธรูปลักษณะแบบโบราณ ไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเข้ามาแล้วรู้สึกว่าขลังมากๆที่นี่ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ก็สามารถมาขอพรกันได้นะครับ โอ้โห แม่ซื้ออะไรมาเนี่ย
ผัก
ผักกูด
ผักกูดกับผักอันนี้นี่
อืม
แน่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 
ไหน ผักสลัดเหรอ
ใช่
โอ้ ได้แล้วมื้อเย็นวันนี้ สบายเลย เท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเอง ถูกมากเลย
เออ
แจ๋ว
ผักกูดเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้
เออ
ตามน้ำพริกขิง
เออ โอ้ อันนี้ด้านหลังโบสถ์ มีพระนาคปกที่เขาเพิ่งจะมาถวายใหม่ๆแน่เลยอ่ะ ใหม่กริบเลยนะ โห สีเหลืองอร่ามมากเลย ถัดมาด้านหลังนี้ก็มีอีกอุโบสถหนึ่งนะ น่าจะเป็นอุโบสถที่ใช้บวชใช้ทำพิธีของวัดเนาะ แล้วด้านที่เราอยู่เนี่ยก็เป็นโบสถ์เก่าที่น่าจะไม่ได้ใช้งาน แต่ว่าสามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรได้นะครับ นี่เด็กน้อยแป๊บเดียวก็เอาให้อาหารปลาด้วย จัดไปปลาเยอะอยู่นะที่นี่นะ แกะเลยแกะเลยลูก โอ้โห ปลาสวายมารอกินกันแล้วเนี่ย เออ เอา เอาเลยเทเลย ปุ้ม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 โอ้โห อ่ะเทเลย โอ้โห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  เออ โอ้โห โอ้โห ปลาเยอะด้วย น้ำระเบิดเลยเนี่ย เฮ้ย เออ ให้เขากินไปเลย น้ำระเบิดเลยใช่ไหม
ใช่
เออ เสียว เออ ได้บุญด้วยเนี่ย เออ โอ้โห มีความสุขใหญ่แล้วเว้ย โอ้โห ว้าว เดี๋ยวจุดที่สองที่เขาจะแวะก็คือเป็นชุมชนที่เขาทำผ้าบาติกนะครับ ชื่อว่าลัดดาบาติกนะ จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เรือพาเรามาจอดที่นี่นะ ชื่อว่าลัดดาผ้าบาติก ลัดดาบาติก โอ้ พี่เขาวาดรูปสวยนะ โอ้ เขาวาดเป็นรูปปลาด้วยล่ะ ว้าว โอ้ ดูโอ่งนี่เขาทำเป็นผ้าพันอะ
ใช่
สวยนะ
ค่ะผ้า
เป็นผ้าไหมปะ
ก็เป็นผ้า
สวยเลยอะ ตลอดสองข้างทางนะครับ ก็จะมีทั้งวัดและก็มุมต่างๆที่เราไม่เคยเห็นนะครับ รวมถึงร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ต่างๆนะครับ บางที่ก็จะเป็นร้านลับนะครับ ที่เราไม่เคยเดินไปถึงเนาะ ถ้าไม่ได้ขี่จักรยานไปเนาะ บางทีก็ลองขี่จักรยานรอบเกาะนะ อาจจะได้เห็นร้านแจ่มๆ ร้านดีๆนะครับ ในบริเวณเกาะเกร็ดรอบๆเกาะเนาะ แล้วก็บริเวณสองฟากทางของ โค้งน้ำบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีทั้งวัดแล้วก็คาเฟ่มากมายเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าได้ประสบการณ์ได้ความรู้ด้วยนะ จากการ ทำผ้าบาติกนะครับ หลังจากที่เรือกลับมาถึงท่าหน้าบ้านนะครับ เขาก็จะแวะส่งให้เราที่ท่าเรือวัดสนามเหนือเลยนะครับ ก็สามารถขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ หรือถ้าใครจะเที่ยวต่อก็สามารถนั่งเรือต่อไป เขาก็จะไปส่งให้ที่ท่าเรือหน้าบ้านของเกาะเกร็ดเลยครับ ว้าว เย้ สนุกไหมสนุกไหม
สนุกสิ
อ่า
เย็นอากาศเย็น
นั่งเรือข้ามเกาะเลยรอบนี้
ใช่
ปกติมาเที่ยวเกาะเกร็ดมีแต่เดินเล่นในเกาะเกร็ดกินขนมกินอาหารแล้วก็กลับเนาะ รอบนี้นี่นั่งเรือข้ามเกาะรอบเกาะเลยนะ
เออมีลิงเกาะ
รอบจริงๆเลยนะ
มีลิงเกาะ
คุ้มนะเก้าสิบบาทเนี่ยใครว่าไม่คุ้ม เย้
มีลิงอันนี้ลิง
โอ้โห เห็นมีคาเฟ่มี
เยอะเลย
ร้านอาหารเยอะเลยอะแต่ไม่รู้ว่าร้านชื่ออะไรบ้าง ไม่ได้เซฟไว้ด้วยนะ แต่น่ามาเที่ยวยิ่งตอนที่เราจะถึง จะกลับถึงฝั่งนี้เนาะ
อ่า
ร้านอาหารนั่งห้อยขาคาเฟ่แบบนั่งชิลๆเพียบเลยอ่ะ
ใช่
เออเดี๋ยวคราวหน้าเราอาจจะมานั่งคาเฟ่ชิลๆกันก็ได้ เห็นไหมมานี้กลับยัง ไปแล้ว
แล้ว
ไป <laughs> ไปแล้ว โหตรงนี้เป็นทางเดินยาวไปนู่นเลยนะไปถึงสะพานพระรามสี่เลยนะครับ นู่นไง ว้าวโอ้โหน่ามาเดินออกกำลังกายอะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะใครรักสุขภาพมาเลยเอ้ยตรงนั้นห้องน้ำเห็นไหมเป็นห้องน้ำแบบหยอดเหรียญนะ ตรงนี้ก็มีศาลาแล้วก็มีลานจอดรถด้วย โหดูดิตรงนี้เป็นต้นไม้สวยเลยดูดิ เป็นโคมไฟแบบทางเหนือ ด้านหลังก็มีพญานาคนะเดี๋ยวไปดูพญานาคตรงนี้คือ พญาเอก นครนาคราชนะครับโหเป็นพญานาค ห้าเศียรนะครับแล้วก็มีลูกแก้ว ที่ปากของพญานาคด้วยนะครับ มากราบบูชากันได้เลยตรงนี้ โอ้โหสุดยอดเลย ประดับไฟสวยงามเลยนะพร้อมกับมีโคมไฟ ยี่เป็งนะอยู่ข้างๆด้วย